โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ช่อง AHLEXTH นะครับ WereWolves หมาป่ารอวันหอนอยู่ในเกม FIFA ONLINE สี่ นะครับซึ่งผมเข้ามาในร้านค้าแล้วผมเจอกล่องกล่องหนึ่งครับซึ่งผมบอกให้จีมเอามาขายครับตั้งแต่ตอนที่ผมทำคลิป กิจกรรมที่แล้วที่แล้วนู่นแหละนี่ครับซึ่งเป็นปีไลฟ์ คัดเจ็ดคนนะครับคัดนักเตะปีไลฟ์เจ็ดคนซึ่งวันนี้เราจะมาล่านักเตะที่ผมอยากได้มากสี่ตัวนี้ที่มันหาเปิดหาไม่ได้อะเนี่ยกวินครับผม ลุคโทมัสจากเลสเตอร์แล้วก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับเลสเตอร์เหมือนกันแล้วก็เบนเดวิสครับผมจากฟูลแลมนะเป็นกองกลางดาวรุ่งลูกครึ่งไทยนะครับผมก็ได้จัดไปสองร้อยนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาจัดเลยดีกว่ามันซื้อได้แค่สามอันนะทุกคนเสียดายมากนะสูงสุดแค่สามอันนะครับได้กุญแจกี่อันวะนะ กุญแจสามกุญแจเก้าอันนะครับกุญแจเก้าอัน เฮ้ยมีบวกห้าด้วยว่ะเราต้องจัดบวกห้าด้วยดิเหลือพอดี มันเหลือพอดีเดี๋ยวจัดเลยแล้วกันตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าเรามีกุญแจกี่อันนะครับ เดี๋ยวกดรับมาก่อนเลยแล้วกันแล้วก็มีไอ้แลกเชลอีกสองร้อยเป็นเป็นสี่ร้อยนะเมื่ออ่า ผมเติมเล่นกิจกรรมไปสองร้อยนะครั้งที่แล้วที่มันคูณสองนะครับใครยังไม่ดูก็ไปดูได้ใน stream นะครับ <laughs> แล้วก็ผมว่าจะตัดคลิปลงอยู่ยังไม่ตัดเลยคลิปนี้มาทำแล้วนะครับมีลุ้นเก้าสิบแปดนะเป็นปี ยู พี กับ เอ็ม ซี ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรอกอันนี้ดูจากทรงแล้ว แล้วเปิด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 ไล่เกลือไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะเปิดอ่าปีไลฟ์ทีหลังนะครับผมนี่คัดเจ็ดคนนะครับ มีตัวที่ผมอยากได้อยู่นะครับ เปิดไปเงิน โอ้โหโคตรกาก หกร้อยห้าสิบ เอ็ม โอ้โหโคตรเหี้ยเลยสุ่มหนึ่งร้อยถึง สองพัน นะ ได้มาแค่เนี้ยได้มาไม่ถึง พัน เอ็ม เลย โอ้เหี้ยจัดครับผมเหี้ยจัด เชดโด วิ่งมาเป็น ปี เอ็ม ซี ครับเบอร์สาม บราซิล โรเบโตคาร์ลอส ถูกมากว่าแล้วไง ห้าสิบเก้า เอ็ม ไปอันนี้แล้วกันอันนี้ ได้มาจากไหนวะนะ อ๋อไปหมุนอันนั้นมาไอเหรียญที่เติมห้าสิบบาทจะได้หนึ่งเหรียญอะ ลองหมุนมา เฮ้ยวิ่งอยู่นะเบอร์สี่ ใครวะ ซี ดี เอ็ม อ๋อหบวกสาม นึกว่าบวกห้าตกใจหมด อ่ะคัดห้าสิบแล้วกันคัดนักเตะน่าจะคัดมาให้แล้วมั้งนะผมขอไม่คัดแล้วกันนะ ไปเลย เหมือนเดิม น่าจะได้เนี่ยพวกโทนิโคสอาคอสเจเลนเต้แล้วก็อัสปาร์อินซีเย่เนี่ยอะไรประมาณนี้แหละยกส่งแล้วเนี่ยไอ้ วิ่งมาโอ้เบอร์ โปรตุเกสใครวะหน้ากองหน้าด้วย โอ้โหอันเดซิวา โอ้คัดห้าสิบเลยนะไม่ถึงพัน เอ็ม เลยเหรอ โอ้โห อะไรวะน่ะ ไม่ถึงพัน เอ็ม เลยเหรอ คัดห้าสิบอย่างดีครับผมทุกคน แต่ไม่ถึงพัน เอ็ม เชี่ยมาก อันนี้คือยังไม่ได้เซตใหม่เลยนะ ที่ผมอัดอยู่เนี่ยก็คือไม่รู้เรื่องเลย ว่าเสียงแม่งดัง มีมีเสียงผมพูดหรือเปล่า ถ้าไม่มีคงต้องเอามาอัดใหม่แหละ อ่ะ ไป แต่น่าจะมีแหละ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดหรอก เก้าสิบหกบวกห้าครับ สมกับที่กูเลือกมาหรือเปล่าเนี่ย โห ชิลี อาตูโร วิดาล บวกห้า สามร้อย โอ้โห เกลือครับ ไม่มีพันล้านมานี่คือเกลือแล้ว ตั้งแต่เปิดเงินมาด้วย <laughs> ไม่มีพันล้านมาสักตัวเลย โอ้โห เกลืออีกแล้วครับ สองร้อย วันนี้คัดมาแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมขอคัดก่อนนะครับ ผมจะต้องเก็บไว้แค่สามตัวนะทุกคน เพราะว่าผมจะคัดตัวที่ผมเลือกมาอีกสี่ตัว โอเค ถ้ามันเป็นบวกแปดนี่จะดีมากเลยนะ แต่เสียดายเป็นบวกหนึ่งครับ อนุวัฒน์ ถึงจิตถาวร ไม่แพงครับ เราคลิปนี้เราไม่เน้นรวยนะ คลิปนี้เราเน้นคุ้มอย่างเดียวครับผม ตัวต่อมาครับ เบนเดวิสครับผม นี่ฮะ นี่ฮะ ฟูลแลม stat ขาวโพลนเลย บอกเลยคลิปนี้ไม่เน้น ไม่เน้นรวยครับ เน้นคุ้มอย่างเดียวครับผม อย่างน้อยมันอย่าให้มันซ้ำกันก็พอนะ สาม สามใบเนี้ย อย่าให้มันได้ตัวซ้ำกันก็พอ <laughs> อย่าบอกว่าแบบเรียงมาสามใบได้สามตัวบนนี่กูเครียดเลยนะ นี่ครับ ลุคโทมัส โอเค เจ็ดคน มีสามใบนะ อย่าบอก <laughs> ถ้าได้ตัวสามบนนี่เครียดเลยนะ ไป ใบแรกครับผม กวินมายิ่งดีครับ ธนวัฒน์กวินอยากได้มาก ฟูแลม ฟูแลมครับผม เบนเดวิส ธงชาติไทยมาแล้วครับ ตัวแรก มาแล้วครับ เบนเดวิส มาว่ะ เชดโด โอเค หรือเราจะเปลี่ยนเอาตัวอื่นเข้ามา เพราะว่ามันได้แล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะซ้ำนะครับ เราจะเอาแค่ตัวเดียว ผมกลัวมันซ้ำว่ะ เดี๋ยวผมเอาออกก่อนดีกว่า ขอคัดใหม่นะครับผม คลิปนี้อาจจะยาวเพราะคัดนักเตะนี่แหละ <laughs> นะครับ เอานี้ผมจะใส่เป็นโดนารุม่าเข้ามาด้วยนะ ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ ไปรวดเร็วเลยครับ มาครบครับผม ไป สองชิ้นสุดท้ายครับ เฮ้ย ทำไมมันแหลกๆวะ กวินมา เดิน อู้ เอ ซี โดนารุม่า ไอ้เหี้ย ข้าม โอ้โห what the fuck ไปต่อเลยครับผม ไม่ต้องคัดแล้ว ไปสุดท้ายแล้ว ขอหน่อยแล้วกัน แมนยู โอ้โห ลูกชอ เย็ดเค สรุปได้แบบตัวบนสุดเลยอะ น่าจะเอาพวกกวินไปไว้บนสุดน่ะ โอ้โห สองร้อยบาท เออ ไม่เน้นรวยแต่เน้นคุ้ม สรุปทั้งไม่รวยทั้งไม่คุ้มเลย แต่ก็ยังยังดีที่ได้เบนเดวิสมานะครับ แต่ stat แม่งขาวโพลนเลยว่ะ โอ้โห ได้นักเตะไทยมาหนึ่งตัวครับทุกคน โอเค เก็บไว้แล้วกัน เก็บไว้เท่ๆครับผม ไม่ใช่อะไรหรอก ดูลูกโทมัสเนี่ยผมใช้บวกศูนย์มาตลอดนะทุกคน มีบางคนที่ยังไม่รู้นะ ผมเพิ่งเอาออกมานะครับ อยู่ไหนวะ นี่ ผมใช้บวกศูนย์มาตลอดเย็ดเคบวกศูนย์ยังเก่งอะลูกโทมัสน่ะบอกเลย stat ห้าสิบสอง เย็ดเค stat โคตรน้อยเลยมาดึงหน่อยแล้วกัน อุตส่าห์เติมไปสองร้อยเพื่อจะมาซื้อแบบถ้าได้อยากได้กับวินกับธนวัฒน์มาก แต่ไม่ได้สักตัวครับ น่าโมโหจริงๆโหสุดท้ายได้ดอนนารุม่ากับลูกชอมา ยังดีนะที่เบนเดวิสมา ถ้าได้แบบลูกชอดอนนารุม่าคูตัวมาเนี่ยโอ้โห แย่เลยนะครับ ขายไป ต่ำสุดเลยแล้วกัน เดี๋ยวตีเบนเดวิสให้ขึ้นบวกห้าไว้ก่อนดีกว่าทุกคน ก่อนจบคลิปนี้ครับ ดูแสงสวยๆจากเบนเดวิสครับผม เอ พี ห้า เอาลงเลยเนี่ย ตัวจริงเลยบอกเลย เบนเดวิสอิจฉาดิพวกไม่มีอ่ะ พวกไม่มีต้องอิจฉาผมอ่ะบอกเลย คนไม่มีแม่งต้องอิจฉาบอกเลยเดวิสหน้ามันเหมือนไหมวะผมไม่รู้เหมือนกันนะ หก stat หกสิบ โอเค ติดครับผมเบนเดวิสไปละแค่นี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะถ้าชอบกดชอบถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาผมจะได้รู้นะครับผมว่าว่ามีคนชอบหรือไม่ชอบยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายจุ๊บ